วอนขอวอนพระจงคุ้มครอง ให้เราทั้งสอง กลับมารักกันอีกคน ตราบจนอาทิตย์ลับไปไรความมืดมน ให้ฝนพรางพรมหลั่งมาชโลมดวงใจ
Hello สวัสดีทุกชีวิตครับ วันนี้มิสเตอร์มอร์แกนมานั่งเล่นดนตรีอยู่ในลำธาร เมื่อสักครู่ที่ท่านได้ยินไปนั้น คือเพลงที่ผมได้ยินได้ฟังมาตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือนะครับ คนที่ร้องเพลงนี้คือตัวจริงเสียงจริงนะครับผมไม่ได้เปิดเทปแต่อย่างใดครับ นั่งอยู่ข้างผมนี่เองครับ ทางนี้เลย คุณยิวสวัสดีครับผมสวัสดีครับคุณยิวครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ยิวคนเขียนเพลง วันนี้เราได้มาเจอ ตัวจริงเสียงจริงที่นี่ครับ
ครับผม
เราอยู่ที่ร้าน
แสงธรรมดา
แสงธรรมดา
ธรรมดาคอฟฟี่โฮม
และเพลงเมื่อสักครู่ที่คุณยิวเล่นไปคือเพลงนี้อายุอานามเท่าไหร่ฮะ
คำสัญญาที่หาดใหญ่ ก็ 25 ปีพอดี
25 ปี
25 ปีพอดี
ผมจำได้ว่าสมัยเรียนเทคนิคนี่ผมก็ <laughs> ได้ฟังได้ยินเพลงนี้อยู่นะฮะ เพลงคำสัญญาที่หาดใหญ่คุณยิวคนเขียนเพลงเนี่ยเป็นคนร้องยุคแรกๆเนี่ยในภาคใต้เราคงจะได้ยินเพลงนี้ตอนหลังๆก็ทั้งประเทศ
ครับผม
ถือว่าคงจะคุ้นเคยมากฮะ
ครับผม ตอนแรกๆก็ทีแรกก็ทำเป็นใต้ดินก่อนแล้วก็จะรู้จักกันในเฉพาะในสงขลาแล้วตอนหลังก็ขยาย
ครับ ครับ
ก็พอ มีบริษัททางกรุงเทพมาติดต่อไปวางเขาเรียกจัดจำหน่าย
จัดจำหน่าย
ใช่ ก็ทีนี้ก็ ทำให้หลายๆคนในประเทศ ในประเทศไทยก็ได้รู้จักเพลงนี้
เริ่มรู้จัก
ใช่ครับผมก็ขยายไปทั่วเลย
ยิวคือชื่อเล่นเหรอฮะ
ชื่อเล่นครับ
ชื่อยิวคนเขียนเพลงนี่มาได้ยังไงฮะ
ใช่ ก็เพลงนี้ตอนนี้ก็ไม่รู้จะตอนแรกทีแรกก็ไม่รู้ว่าจะเอาชื่ออะไรดี ก็เราก็ปกติเราก็เป็นคนที่ชอบเขียนเพลงอยู่แล้ว ก็เลยเอาเป็นยิวคนเขียนเพลงดีกว่า
ตั้งชื่อตั้งแต่เริ่มต้นเลย
ใช่ตั้งแต่เริ่มต้นเลย
ยิวคนเขียนเพลง เพลงนี้มัน20 กว่าปี
25 ปี
ตอนนั้นเรายังหนุ่มแบบฟ้อหล่อเฟี้ยวอยู่เลย
อายุตอนนั้นอายุ 21 22 ปีฮะ
เขียนเพลงแล้ว
ใช่ครับ ก็เขียนก่อนหน้านั้นอีกเขียน
โอ้โห เขียนก่อนอีก
ก่อนอีกครับ ตั้งแต่อายุ10 18 19 ก็เริ่มเขียนเพลงแล้ว
เล่าให้ผมฟังหน่อยครับว่าเส้นทางดนตรีของยิวคนเขียนเพลงเนี่ยมายังไงฮะเริ่มฝึกเล่นดนตรีกีตาร์
ก็ผมก็คือ ที่บ้านนะครับ ที่เมื่อก่อนผมอยู่ที่นาทวี แล้วก็
นาทวี
คือตามภาษาเด็กบ้านนอกนะมันบางทีมันว่างๆอะไรเงี้ยถ้าไม่เตะฟุตบอลก็ไม่รู้จะทำอะไร
ครับ ครับ
ก็มีเพื่อนพี่ที่อยู่ข้างๆบ้านเขาชอบมาเล่นกีตาร์ให้ฟัง
ครับ
แล้วเราก็ชอบเสียงกีตาร์มาก พอชอบแล้วก็อยากจะฝึกให้เป็นอะไรเงี้ยก็อยากจะก็ลองฝึกดูก็ฝึกแล้วเฮ้ยก็เลยชอบรู้สึกว่าชอบ
ครับ ครับ
เสียงดนตรี ก็เลยมาฝึกเล่นกีตาร์ ฝึกก็ฝึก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 ก็ไม่ได้นึกว่าจะมาต้องมาทำเพลงหรืออะไร
คือเราฝึกเองหรือว่ามีใครสอน
ก็มีพี่ข้างๆบ้านเขาสอน
อ๋อ
แล้วก็ฝึกจากหนังสือตำราสมัยก่อนก็มันยังไม่มีคอมพิวเตอร์เนาะ
ครับ
สมัยก่อนก็ต้องฝึก จากตำรา
ครับ
ก็คือพวกหนังสือ picking อะไรเงี้ยฮะ
ครับ
ก็มาฝึกเล่นเพลงของศิลปินที่เราชอบๆอะไรเงี้ยคนโน้นบ้างคนนี้บ้างอะไรเงี้ย
ครับ อืม
อะไรแบบเนี้ยซื้อหนังสือเพลงมาครับ
ก็ ตอนนั้นนี่คือเรายังไม่ได้เขียนเพลงใช่ไหม
ยังครับยังตอนแรกก็ฝึกเล่นกีตาร์อย่างเดียว
เล่นกีตาร์ได้ไปเป็นนักดนตรีโรงเรียนไหมหรือว่าไปเล่นประกอบอาชีพไหมฮะตอน่นั้น
ไม ก็คือทีแรกก็ฝึกเล่นก่อนแล้วก็ได้ มีโอกาสไปร่วมกิจกรรมกับนักศึกษาในสถาบันต่างๆในสงขลานะ
อ๋อ
พวกมอหรือว่า เทคโนสงขลาวค
ครับ
สมัยก่อนยังเป็นวคมสวอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ได้ร่วมกิจกรรมแล้วก็ทีนี้ก็ได้มาเล่นดนตรีกลางคืนก็คือเล่นดนตรีประจำตามร้านอาหารเนาะ
ครับ อ๋อ ตอนนั้นเราเริ่มมีวิชาความรู้แล้ว
ใช่ก็คือขึ้นมาอีกนิดนึงอะไรเงี้ยก็ได้ไปเล่นดนตรีอยู่ที่นู่นที่นี่รวมถึงภูเก็ตด้วย
อ๋อนะ
ภูเก็ตก็คือไปเล่นดนตรีอยู่
ตอนที่เราเล่นดนตรีในช่วงนั้นเราเล่นดนตรีแนวแบบไหนครับ
ก็เป็น folk song เนี่ยครับ folk song
เป็นเพลงเพื่อชีวิตเพลงไทยเพลงฝรั่ง
ก็ ผสมผสานกันก็มีทั้งเพลง สากลด้วยแล้วก็เพลงเพื่อชีวิตด้วยแล้วก็เพลงสตริงเก่าๆอะไรเงี้ยก็เล่นๆคือยังไม่ได้อะไรมากมายนะสมัยก่อน
อืม แต่ตอนนั้นเนี่ยเราร้องเพลง ด้วยไหมฮะ
ร้องครับก็เล่นเล่นคนเดียวแล้วก็ร้องด้วยเล่นด้วยร้องด้วย
คือเราต้องเป็นนักร้องด้วยต้องฝึกร้องเพลงด้วย
ใช่
อ๋อ
ฝึกร้องเพลงนี่ก็มันมาพร้อมกับกีตาร์เลย
ทั้งเล่นทั้งร้องเลย
ใช่ใช่ใช่
อ๋อมันเลยกลายมาเป็นเหมือนว่าคนคนเดียวอยู่ในตรงนี้ได้เลย
ใช่
อืม
มันก็คือ เพราะอยู่บ้านนอกสมัยก่อนมันก็ไม่มีอะไรให้เรานั้นมามีกีตาร์ตัวหนึ่งก็สามารถไปนั่งเล่น กีตาร์ได้ทุกที่เนาะไปอยู่ตาม
<laughs>
ทะเลก็ได้ไปอยู่ในสวนยางก็ได้อยู่ไหนก็ได้ก็มีกีตาร์ตัวหนึ่งก็
ครับ เออ
หนังสือเพลงเล่มหนึ่ง
อ่า
ก็ไปได้ทั่ว
ไปฝึกไปฝึก <laughs> ครับ
ปูเสื่อก็นั่งเล่นนั่งเล่นกับเพื่อนร้องเพลงกันอะไรอย่างเงี้ย
จนกระทั่งเรามีวิชาความรู้แล้วเราไปเริ่มเล่นดนตรีตามร้านอาหาร
ครับผม
เริ่มเป็นนักดนตรีอาชีพ
ครับผม
ตอนนี้คือ เราเริ่มจะเขียนเพลงยังฮะ
ก็เริ่มมาเล่นดนตรีได้สักระยะหนึ่งครับก็เริ่มเขียนบ้างนะฮะก็เริ่มไปเรียนไปเรียนเพิ่มเติมก็คือไปเรียนเกี่ยวกับ
อ๋อ
กีตาร์ทีนี้ก็พื้นเขาเรียกว่าเราเล่นมาก่อนแล้วก็เรา เขาเรียกว่าไปเริ่มไปเรียนที่สยามกลการนะ
ครับมี
แล้วก็เริ่มเพื่อให้รู้จักตัวโน้ต
วิชาแล้ว
ตัวโน้ตคือหรือให้รู้จักพื้นฐานที่แท้จริงของดนตรี
อ๋อ ครับ
นะฮะรู้จักตัวโน้ตอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ก็เล่นดนตรีไปด้วยก็ได้รู้จักเขาเรียกทฤษฎี
ครับทฤษฎีดนตรี
ที่เป็นสากลนะฮะของทางดนตรี
ครับ
นะครับ
ก็กลายมาเริ่มมีวิชาความรู้
มีวิชาความรู้
ตอนนั้นคืออายุประมาณเท่าไหร่
อายุตอนนั้นก็ประมาณสัก19ได้
โอ้โห
8-19ได้
ก็เล่นดนตรีอาชีพแล้ว
ก็เริ่มเล่นตั้งแต่อายุ19นั่นแหละ19 20ประมาณนี้ครับประมาณนั้น
อื้อหือ มันเกิดอะไรขึ้นว่าทำไมเราต้องไปแต่งเพลงเราคิดอะไรตอนนั้นเราเล่นของคนอื่นก็พออยู่แล้ว
ก็เรามีเขาเรียกว่ามีแรงบันดาลใจจากศิลปินรุ่นพี่รุ่นอะไรเงี้ยเราก็เห็นหลายๆท่าน อย่างเราเห็นแบบ
พี่ปูแบบเนี้ยพงษ์สิทธิ์คัมภีร์หรือว่าเราเห็นพี่จรัลมโนเพ็ชรหรือว่าเราเห็น
อื
หลายๆท่านนะฮะที่ว่าเขามีผลงานของตัวเองแล้วเขาเขียนเองแล้วก็
ม มีเพลงของตัวเอง ครับ
ศิลปินสมัยก่อนเป็นอย่างนั้นเยอะนะ
ครับ
ก็คือจะเขียนงานจะเขียนเองแล้วก็
ครับ
เขาจะเขียนเองแล้วก็ร้องเองอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ มันแจ่มมากเลยคนที่เขียนเพลง
เราต้องมีบ้าง
เองแล้วก็ร้องเองเนี่ย มันรู้สึก
รู้สึกภูมิใจ
ภูมิใจกว่าจริงๆนะ
<chuckles> เออ
มันภูมิใจกว่าก็เลยมาฝึกทีนี้ก็งูปลาปลานะฮะก็ฝึกเขียนแบบดีบ้างไม่ดีบ้างแบบเนี้ยใหม่ๆ
อา เขียนเขียนแบบเขียนไปด้วยเล่นคอร์ดไปด้วยโครงสร้างเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
อะไรอย่างเงี้ยใช่ๆโครงสร้างมาพร้อมกันมาเลยครับ
มาพร้อมกัน
ใช่
กับคอร์ดกับเนื้อร้องกับทำนอง
ใช่ใช่ไม่ใช่เขียนกลอนแล้วมาใส่เนื้อนะไม่ใช่ไม่ใช่นะ
อา คือไปพร้อมกันเลย
ถูกต้องมาเมโลดี้กับคำมาพร้อมกัน
ครับ เพลง
แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยมันเหมือนกับเด็กๆอะ
ครับ ครับ
เมื่อก่อน
ตอนแรกๆเริ่มฝึกเขียนในตอนนั้นมันออกไปอารมณ์ไหนครับตอนเขียนเพลงแรกๆยังมียังจำได้อยู่ไหมตอนนั้น <laughs>
ตอนเด็กๆนี่มันมีเรื่องเดียวเลยคือเรื่องความรักอย่างเดียว มันไม่คิดถึงเรื่องอื่นหรอกครับเด็กๆจริงๆนะมันยังไม่ได้ไปคิดถึงเรื่อง
อืม <chuckles> เออ บ้านเมืองคิดเรื่องอะไรปรัชญา
ไม่มีมันจะไม่คิดไม่ได้คิดถึงเรื่องแม่น้ำลำคลองหรือป่าอะไรป่าไม้อะไรไม่ได้คิดถึงคิดถึงมีเรื่องเดียวคือเรื่องความรักอย่างเดียว
ครับ ความรัก
เด็กมันก็เป็นอย่างนี้
อา
เด็กสมัยก่อน
ก็เป็นแรงบันดาลใจมาจากตรงนั้นเราก็ได้เขียนแบบนั้น
ถูกต้องแล้วก็เราก็ได้ฟังจาก ศิลปิน ที่ว่าเราชื่นชอบด้วยฟังปุ๊บ
ครับ
ทำไมเขา เพลงเขาถึงคนถึงชอบนะ เฮ้ยเขาใช้คำสวยนะเฮ้ยสำนวนสัมผัสสำนวนเขาดีนะ
อืม
เมโลดี้เขาดีนะเฮ้ยท่วงทำนองเขาดีเฮ้ยฟังแล้วมันติดหูนะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็พยายามจดจำเอาสิ่งที่ดีๆมาเพื่อพัฒนาตัวเอง
ครับ อืม ตอนนั้นเราก็เริ่มประมาณว่ามีวิชาความรู้ด้านทฤษฎีดนตรีสากลมาด้วยแล้วแล้วเราเล่นประกอบอาชีพแล้ว
มีครับมี ครับผม
เราเริ่มเขียนเพลงแล้วเราเริ่มมาเป็นคิดว่าเราจะต้องมีเพลงที่อัดเสียงเข้าห้องอัดเสียงอะไร
ไม่เคยคิดไม่เคยคิดอันนี้ไม่เคยคิดไม่เคยคิด
ไม่เคย <chuckles>
ก็ หลังจากที่เรียนดนตรีสักได้สักก็พอประมาณนะแล้วผมก็ไปเป็นครูสอนด้วย
อ๋อ
สอนดนตรีด้วยสอนกีตาร์คลาสสิกแบบพื้นฐานให้กับเด็กๆที่โรงเรียนสยามกุลการนะแต่ว่า
ครับ ครับ
ในช่วงที่ว่าผลงานมีชื่อแล้วตอนนั้น
วางแผนไหมครับว่าเราจะต้องออกอัลบัมให้ได้
ไม่ได้คิดทีแรกทีแรกในทีแรกไม่ได้คิดแล้วก็ทีหลังยุคนั้นเป็นยุคที่เพลงใต้ดินเขาเรียกว่านิยมเพลงใต้ดินกันนะ
ไม่ได้ ไม่ได้คิด ครับ
สมัยก่อนที่แถวหน้ารามอะไรเงี้ยมันจะมีก็จะได้ยินแล้วก็บางทีหน้าปกเป็นถ่ายเอกสารอะไรเงี้ย
อืม
ถ่ายเอกสารขาวดำเลยนะแล้วก็เพื่อนส่งมาให้จากกรุงเทพบ้างอะไรเนี่ยก็จะมีของศิลปินของคนนี้คนนี้คนนี้หลายๆคนแล้วก็เอ้ย
ครับๆอ๋อ ครับ
มันก็ดีนะอะไรเงี้ยมันก็เป็นตัวตนของเขาอ่ะ
เออ ครับ
คือเขาไม่ได้สนเขาก็ไม่ได้มองว่าเอ้ย
การตลาด
มันจะต้องเป็นตลาดหรือว่าเป็นอะไรแต่มันเป็นตัวตนของเขาอ่ะแต่ละคนอ่ะศิลปินใต้ดินเยอะ
อ๋อ ครับ
ในยุคนั้น
ครับคุณผู้ชมบางท่านอาจจะงงว่าเอ๊ะเพลงใต้ดินมันคือยังไงนะยุคใหม่ๆอาจจะไม่รู้จักใช่ไหมครับ
ใช่ใช่สมัยก่อนก็คือทำเองขายเองว่างั้นเถอะ
ทำเองขายเอง
ทำเองขายเอง
แล้วคือไม่ได้ง้อค่ายเพลงเล่นกีตาร์ไปอัดเสียงเองหาเงินเองไปเก็บมาแล้วสมมติจะเขียนเรื่องการเมืองก็เขียนไปความรักก็เขียนไปเรื่องปรัชญาชีวิตก็เขียนไปแล้วก็ทำออกมาแล้วก๊อบปี้เหมือนที่คุณยิวบอกนะฮะไปถ่ายเอกสารบ้างอะไรบ้าง
หน้าปกเป็นอย่างนั้นแล้วก็คือเขาได้นำเสนองานที่เป็นตัวเขาโดยที่ว่าไม่ต้องมี มีใครมากลั่นกรองหรือผ่านที่ประชุมอะไร
อ๋อ ไม่มีเงื่อนไขอื่น
มันก็รู้สึกดีมันเป็นตัวตนไงฮะแล้วก็เราก็อยากทำแบบนี้บ้างจังมันมีความรู้สึกแล้วว่าอยากจะทำแบบนี้ แบบกะว่าเดี๋ยว อยากจะเป็นม้วนสมัยก่อนเป็นคาสเซ็ตมันยังไม่มีซีดี
ครับ ครับ
กะว่าปั๊มมาสัก500ม้วนอะไรเงี้ยแล้วก็เอามาขายแขกเวลาเราไปเล่นดนตรีที่ไหนกลางคืนอะไรเงี้ย
อืม ตอนนั้นเรามีเพลงของเราหรือยังครับ
ตอนนั้นเริ่มมีแล้วเริ่มมีแล้วเริ่มมีแล้วเริ่มที่จะเขียน น่าจะรวบรวมนะรวบรวมแล้วก็เอา
อ๋อเขียนไว้หลายๆเพลง
เขียนไว้ก่อนหลายๆเพลงแล้วก็น่าจะรวบรวมอะไรเงี้ยน่าจะรวบรวมมาทำเป็นสัก10เพลงเป็นคาสเซ็ต
ครับ
เดี๋ยวเวลาไปเล่นดนตรีก็จะได้เอาไปขายลูกค้า
อ๋อที่ร้านน่ะ
ที่มานั่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ม้วนนึงก็เสีย50 บาทอะไรก็ว่ากันไป
ครับตอนนั้นเราไปเข้าห้องอัดใหญ่ๆเลยไหมครับหรือว่า
ไม่ผมอัดที่บ้านเลยครับสมัยก่อน เป็นเครื่องอัดแบบ คือมันไม่คงจะไปอย่างไรไม่ได้ถ้าสมัยก่อนถ้าไม่ได้อยู่บริษัท
ครับ
เนี่ยคงจะไม่มีทางได้ไปทำ
อย่างนั้นแน่นอน
บันทึกเสียงแบบห้องอัดดีๆอย่างนั้น
ครับ
ก็มีเครื่องบันทึกเสียงเล็กๆ 3-4 แท็กเนี่ยนะฮะ ก็มาอัดกันเวลาร้อง อัดเสียงเหมือนคำสัญญาที่ใหญ่เวลาร้องไม่ทันจบทีมอเตอร์ไซค์ขับผ่านข้างบ้านนะตอนดึกๆก็ต้องเอาร้องใหม่เพราะเสียงมอเตอร์ไซค์เข้าแล้วก็ถ้าเกิดว่าบางที
ครับ
ฝนตกก็อัดไม่ได้ต้องบันทึกเสียงวันที่ฝนไม่ตก
อา อืมอัดที่บ้านเลย อัดกันที่บ้านทำไง
ที่บ้านเลยครับที่บ้านครับไม่ได้มีห้องอัดเลยมีโต๊ะกินข้าวตัวนึงก็เอาเช็ดเช็ดเช็ดแล้วก็มาวาง แล้วก็
ตอนนั้น
ร้องใช้ไมค์ Shure 58ธรรมดาเนี่ยร้องแล้วเอฟเฟกต์ก็เป็นเอฟเฟกต์ของกีตาร์
ครับ ครับ
เอฟเฟกต์ reverb นี่ไม่ใช่ของไมค์นะฮะเป็นของกีตาร์แล้วเวลาร้องต้องเอาหัวแม่เท้าแตะไว้ด้วยเพราะ
เอาของกีตาร์ แต่ว่า
ถ้าไม่แตะมันจะจี
อ๋อ
มันจีพอเท้าแตะปุ๊บมันหยุด
<laughs> มันลงกราว
ผมก็ร้องแล้วก็กดเอง
<laughs> ทำเอง
อัดเอง อัดเอง
อัดออกมา
ไม่มีตัดต่อ
ไม่มีตัดต่อ
รอบเดียวจบ
ตอนคือเล่นไปด้วยร้องไปด้วย
ใช่แต่ว่ายกเว้นอย่าให้มีเสียงอย่าให้มีเสียงก็เรียกว่า
เสียงรบกวน
อย่ามีเสียงรบกวนถ้ามีเสียงรบกวนเมื่อไหร่ต้องอัดใหม่ ทีแรกก็ทำมาว่าจะทำสัก500แต่ว่ามีพี่สมบัตินะเป็นเพื่อนก็บอกว่าทำแล้วทำสักพัน
ครับ อืม
อย่าทำเลย500อะไรเงี้ย
เทปคาสเซ็ตนะ
ใช่สักพัน
ไป
ปรากฏว่าแล้วก็เราก็เริ่มเอาเพลงที่เป็นซิงเกิลอ่ะที่เราตัดมาแล้วก็ไปเริ่มไปเปิดวิทยุ
ตอนนั้นมีกี่เพลงครับ
ตอนนั้นมี ก็คือทำไปเสร็จไปประมาณ 3-4 เพลงแล้ว
อืม
แต่เพลงอะครบแล้วเพลงนั้นวางไว้10เพลงครบแต่ทำ4เพลงแล้วตัดเป็นม้วนเทปคาสเซ็ต
ครับ อา
แล้วก็ตัดเองนะ
ครับ
ก็คือม้วนเทปต้องดึงเนื้อเทปออกมา
ๆอ๋อ
แล้วพอ4เพลงแล้วก็ตัด เพราะว่าดีเจจะหาไม่เจอถูกป่ะ
<laughs> ใช่
ก็จะมีเพลงหลายๆเพลง แล้วก็เอาไปฝากกับดีเจเราก็ไม่ได้ว่าไปจ้างอะไรเขาเราก็ไม่ได้มีเงินมีอะไรเด็กๆใช่ไหมก็ไปฝากดีเจที่วิทยุที่รู้จักกันอะไรเงี้ยก็
ๆอา
ฝากที่นู่นบ้างที่นี่บ้าง
ตอนนั้นเราอายุ ประมาณ20
21 22ประมาณนั้นนะครับ
22เริ่มทำเพลงเริ่มไปฝากดีเจ
ใช่ใช่ ใช่ใช่แล้วก็
ตอนนั้นเราใช้ชื่ออะไรครับ
ยิวคนเขียนเพลงเลย
ตั้งชื่อมาตั้งแต่นั้นเลยเหรอ
ตั้งแต่เริ่มเลยตั้งแต่เริ่มเลย
โอ้โฮ
แล้วก็ปรากฏว่าพอไปเปิด ในวิทยุ ผ่านไปประมาณ 2-3 อาทิตย์ 2-3 สัปดาห์เริ่มมี
ครับ
feedback ตอบมา พอผ่านไปสัก ไม่ถึงเดือนเพลง กระแสแบบมาแรงมากตอนนั้น
มาแรง
ใช่ทุกสถานีเลย
ต้องเปิดเพลงเรา
คือผมก็งงเหมือนกันนะงง
เปิดไอ้เทปแคสเซ็ตนั้นแหละนะที่เราอัดที่บ้านเนี่ยแหละ
ใช่ คืองงมากงงมากแล้วก็เริ่มจะมันจะขึ้นเป็นเขาเรียกว่าเป็นอันดับหนึ่งของ
เออ ติด top chart แล้ว
ถูกต้องทุกสถานี
โอ้โห
แบบเหลือเชื่อแบบเฮ้ยอะไรวะอะไรเงี้ยเราก็งงอะเราก็ไม่ได้คิดฝันหรืออะไรอะไรอย่างนั้นแหละเราแค่อยากจะทำในสิ่งที่เรารักแค่นั้นเอง
เออ อืม
ปรากฏว่าได้รับการตอบรับอย่างดีแบบคาดไม่ถึงเลย
ครับตอนนั้นเราเริ่มยังไงฮะจะเริ่มไปสัมภาษณ์ในรายการไปอ
เริ่มมีแล้วก็เริ่มมีร้านหยี่ปั๊วเทปในหาดใหญ่ที่ว่าที่เป็นร้านใหญ่หน่อยก็เริ่มเอาไปวางให้
อกสื่อ ครับ อ๋อ
ก็จะออกไปขายต่างอำเภอแล้วทีนี้ไปที่นาทวีไปที่ สะบ้าย้อยไปที่จะนะไปที่สงขลาไปที่รัตภูมิอะไรเงี้ยเริ่มจะมีแผงตามตำบลหรือตามอำเภอต่างๆเนี่ยก็เริ่มจะมาเอาแผ่นเราไปขายแล้วเพราะว่ามีคนไปถามซื้อ
แผงเทป อืม อ่า
มาเอาจากหยี่ปั๊วหยี่ปั๊วก็วางให้แล้วก็หลังจากนั้นก็บริษัทที่กรุงเทพ ก็ลงมาติดต่อ
คือ
บอกเดี๋ยวจะไปวางขายให้ทั่วประเทศ
ได้ยินข่าว
ได้ยินเขาได้ยินครับเขาได้ยิน
ตอนนั้นที่ทำเนี่ยคือเพลงคำสัญญาที่หาดใหญ่ด้วยไหมฮะอยู่ในนั้น
ด้วยครับเป็นเพลงแรกด้วย
อ๋อ
เป็นหัวเพลงเลย
เพลงนี้คือเพลงที่เราตั้งใจจะเขียนเลยหรือว่า
เพลงนี้แหละที่ว่า ใช่ก็ใช่ครับเพลงนี้เลย
เป็นเพลงนี้เลย
ใช่
คำสัญญาที่หาดใหญ่
เพลงนี้ ใหญ่ครับผม
มันมาจากอะไรฮะแรงบันดาลใจที่เราทำเพลงนี้ขึ้นมา
ก็ มันเป็นเรื่องราวสมัยก่อนเราแบบตอนเราเด็ก วัยรุ่นอะนะเราก็มีความรักมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แฟนก็เป็นเหมือนกับเป็นแฟนเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ก็ เรียนจบแล้วม.6 ก็ต้องไปเรียนต่อที่กรุงเทพอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ
ก็
ก็
มันก็เป็นเรื่องราวที่ว่า
เพราะว่าในเพลงนั้นคือก่อนจากกันไปคือ
อาใช่ๆเออประมาณนั้นเลยใช่ๆมันก็ประมาณนั้นแหละรำพึงรำพันภาษาเราอะนะครับ
เหมือนส่งเธอขึ้นรถไฟอะไรอย่างเงี้ย สมัยก่อน <laughs> ครับ
มันเป็นเรื่องราวส่วนตัวอันนี้แต่ก็ไม่ได้นึกนะครับว่า
อืม
เรื่องราวส่วนตัวของที่ว่าชีวิตของเราเนี่ยมันจะไปโดนใจของคนอีกเยอะแล้วก็ชื่นชอบกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ ครับ
ก็รู้สึกดีใจมากตอนนั้น
คำสัญญาที่หาดใหญ่
ใช่
คือโลโก้ของยิวคนเขียนเพลงเลยไหม
อาใช่กในเพลงเนี้ยก็คือเป็นเพลงที่
<chuckles>
ทำให้เรารู้จักกัน
อืม
จนถึงทุกวันนี้
คือไปไหนถ้ายิวก็ต้องเพลงนี้
ครับผมมันกลาย <chuckles> ก็เรียกว่าเป็นลายเซ็นไปแล้ว
ยิว เป็นลายเซ็นไปแล้ว
เป็นลายเซ็นไปแล้ว
ต้องเล่นเพลงนี้มาทั้งชีวิตเลยนะ
มากมากเลยเมื่อก่อนตอนที่เพลงกำลังแบบดังๆนะ
<chuckles>
คืนหนึ่งไม่ต่ำกว่า8-10รอบ
ต้องเล่นเพลงนี้นะ
เพลงนี้เลยเพลงนี้เลยทุกที่ด้วย
ตอนนั้น พอเราเริ่มดัง
ครับผม
ยี่ปั๊วเริ่มเอาไปขาย
ครับผม
คลื่นวิทยุเริ่มสัมภาษณ์เรา
ครับผม
เราเริ่มมีสื่อมีเริ่มอะไรเราเริ่มออกทัวร์คอนเสิร์ตไหมครับ
ใช่ๆเริ่มครับเริ่มเลยสตาร์ตเลยตอนนั้นเริ่มมีที่แบบติดต่อมาแบบเยอะมาก
เรามีจัดการยังไงตอนนั้นเรายังเป็นเด็กอยู่เลยอ่ะอายุ
เยอะมาก ก็เป็นเด็กครับก็ยังแบบ <tsk> เขาเรียกว่ามันก็งงอะนะแต่เราก็ต้องไป
อืม
อย่างไปเริ่ม ไปทั่วอะครับไปภาคใต้เลยแล้วก็มีเริ่มมีกรุงเทพเข้ามาทีนี้
ครับ
มีกรุงเทพเข้ามา
ไปเล่นเป็นวงหรือคนเดียวฮะ
ก็แล้วแต่งานบางงานก็เล่นคนเดียวแต่ว่า แรกๆนี่ก็จะเป็นวงก่อน
อ่า
เริ่มจะมีวง backup ให้อะไรเงี้ยมีเป็นวง
ครับ
backup อะไรเงี้ย
แล้วเรามีเพลงพอจะเล่นไหมตอนนั้นหรือว่าต้องเล่นเพลงคนอื่นไปด้วย
ครับผม อาก็เพียงพออยู่ครับเพียงพอเพราะมัน10เพลงใช่ไหม
อ๋อ
ก็อาจจะมีเพลง อื่นที่ว่า เพลงนอกเพลงอื่นที่เอามาเล่นแบบสนุกๆบ้างแต่ว่าเพลงเราในหลักๆใน10เพลงนี้ก็ได้เล่นเกือบจะ
อืม ทั้งหมด
ทั้งหมด
ตอนเราไปเล่นเนี่ยคือแบบคนกรี๊ดเราไหมรู้จักเราไหมเฮ้ยยิวยิว
มากมากคือ มากเลยอย่างมากเลยอย่างไปเล่นยกตัวอย่างเช่นไปเล่นที่ภูเก็ต
ครับ
โอ้โหแบบ ร้านปีกไม้อยู่ที่
อาจำได้
เขาลังนะฮะ
ครับปีไม้
เต็มแบบไม่มีทางเดินแล้วก็ไม่มีโต๊ะนั่งด้วยแล้วคนหน้าถนนน่ะคนยืนรอเขาเข้าไม่ได้
ยืนรอคิวเข้าไม่ได้อ๋อ
เขาก็เลยยืนไม่เข้าไม่ได้แต่ยังยืนดูนะมองคือมองถนนไม่เห็นน่ะ
เออ
คนเยอะมากเยอะจนแบบ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เราตื้นตันใจเลย
ตื้นภูมิใจดีใจมากเลยรู้สึกว่าภูมิใจมาก
ครับอืม อืม
ก็มีโอกาสได้ภูเก็ตเป็นที่ที่มีงานเล่นเยอะที่สุดเลย
อืม
เยอะมากแล้วก็เชียงใหม่ด้วย
ไปถึงโน่นเลย
เชียงใหม่ด้วยครับเชียงใหม่นี่งานเยอะมากแฟนเพลงเยอะมากที่เลยตอนนั้น
กลายเป็นว่าเพลงคำสัญญาที่หาดใหญ่เนี่ยมันระบุเจาะจงนะว่าคำสัญญาที่หาดใหญ่
ครับผม
แต่กลายเป็นว่าคนทั้งประเทศเนี่ย
ครับผม
ฟังเพลงนี้
ใช่ใช่แล้วก็ไปเล่นได้มีโอกาสไปเล่นงานเกษตรแฟร์ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ครับ
โอ้โหคนแบบมันเป็นกลางแจ้งอะนะ
ครับ
คนเยอะมากวันนั้นแล้วก็ กว่าจะ <chuckles> เดินกลับไปที่รถตู้ได้
อืม
เป็นชั่วโมงนะ
อื้อฮือ
เพราะ
โดนแฟนแฟนเพลง
โดนแฟนเพลงรุมเลยตอนนั้น
<laughs>
แบบงงเลย
ในช่วงนั้นเราอยู่ๆแล้ว เราได้เตรียมตัวไว้ไหมครับว่าเราจะมีชื่อเสียงอะไรอย่างงี้
ไม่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 ก็ผมก็ปกติไม่มีอะไรเลย
<laughs>
ก็งงแค่นั้นเอง
อยู่ๆก็เฮ้ย
อ่า
เรามาเป็นดาราดังไปแล้วตอนนี้
ใช่แสดงว่าก็ดีใจเพราะที่ว่าเพลงได้รับการตอบรับ
ครับ
มากมากจนแบบ
อืม
คิดไม่ถึงเลย
ครับ
แบบเนี้ยครับก็รู้สึกภูมิใจอันนี้ความภูมิใจมีมาก
ครับ
นะครับมีความ
มันกลายเป็นว่าเราเป็นซูเปอร์สตาร์หรือเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงจากเหมือนเราตีป่าล้อมเมืองไงโอบเมืองไว้จนกระทั่งไปดังในแม้กระทั่งในภาคกลางภาคเหนือ
ครับครับครับ ครับ เพราะส่วนมากเพลงของผมที่จะเป็นที่รู้จักตอนแรกมันจะเริ่มดังจากต่างจังหวัดก่อนเริ่มจาก
อาๆ
หาดใหญ่ สตูลแล้วก็ไปเชียงใหม่ขอนแก่นเชียงรายพะเยาหรือว่าอะไรเงี้ยรอบๆเลย ในกรุงเทพนี่จะมาทีหลัง
อ๋อไปอ้อมมาก่อน
มันเขาสมัยก่อนเขาเรียกกันในวงการเพลงเนี่ยเขาเรียกว่าป่าล้อมเมือง
<chuckles> ป่าล้อมเมือง
ใช่มันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นจริงๆ
คือ ไป ดังมาแล้วเข้ากรุงเทพได้นี่คือแปลว่า
ใช่ ครับเริ่มมีงานในกรุงเทพแล้วไปเล่นร้านแบบชายคาพักกายอะไรเงี้ยร้านใหญ่ๆที่ว่าเขาติดต่อมา
<laughs> ร้านใหญ่ๆ ครับ
ได้ไปเล่น
ตอนนั้นเราก็ จากหนุ่มน้อยที่แต่งเพลงฝึกฝนมาจนกระทั่งมีอัลบั้มเป็นของตัวเองตอนนั้นมีผู้จัดการมีคนจัดการอะไรไหม
ก็มีเขาเรียกว่าอย่าเรียกว่าผู้จัดการเลยเรียกว่าเหมือนกับเพื่อนเหมือนกับพี่มากกว่าที่ว่าคอยมาแบบเขาเรียกว่าเป็นพี่เลี้ยงอะนะ
ดูแลเรา
ใช่เพราะเราก็ยังเด็กแล้วก็เรายังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรมากเกี่ยวกับโลก
อืม นี่ก็ของศิลปินอะนะ
ใช่ไม่ค่อยได้สมัยก่อนเราเด็กๆเราก็อยู่แต่แถวๆสงขลาไม่ค่อยได้ไปไหนหรอกอยู่ภูเก็ต
อืม ครับ
อยู่ภูเก็ตเคยไปอยู่ภูเก็ตด้วย
ครับก็วันหนึ่งเราดังแล้ว
แล้ว ก็ได้ไป
ต้องไป
ร้องเพลงให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆได้ฟังกันทั่วประเทศเลยแทบ
แทบทุกจังหวัด
เกือบจะ ในประเทศไทยนี่เกือบจะครบแล้วขาดอีกไม่กี่จังหวัดก็ครบ
ครับ ก็ไปกันมาทั่ว
ไปมาหมด จนตั้งเขาเรียกว่าตั้งแต่ปี2538นะจนถึงทุกวันเนี้ยปี 64แล้วก็ยังเดินยังมีงานแล้วก็ยังเดินทางอยู่
ก็ยังเดินสายอยู่ ตอนนั้นเราเริ่มมีทำอัลบั้มทำเพลงชุดต่อไปไหมครับ
มีครับมีตอนนั้นก็มีหลายชุดแล้วก็มีแต่ก็ย้ายบริษัทไปหลายๆบริษัท
ตอนนั้นเราเข้าอยู่ในบริษัทของส่วนกลางหรือยังครับ
ส่วนกลางแล้วครับตอนนั้นชุดแรกก็เป็นบริษัท CMC ก่อน
ครับ
CMC นี่ก็มาขอไปมาติดต่อก็ได้เหมือนได้ยินตอนที่ว่าเพลงกระแสเริ่มมีใช่ไหม
ครับ
ก็เขาติดต่อไปเดี๋ยวจัดจำหน่ายให้นะเดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยววางให้นะ
ก็แบ่งผลประโยชน์กันไป
ก็จะทำ PR ครับผม
แล้วเป็นเซ็นสัญญาเป็นเหมือนเป็นคนในค่ายของเขาอะไรอย่างนั้น่
ไม ตอนนั้นไม่ได้เซ็นหรอกก็คือสัญญาใจกันมากกว่าก็คือว่าเดี๋ยวทำให้เขาสัก3ชุด
อ๋อ อ๋อ
ก็คือ3อัลบั้ม
ครับ
ก็ตามนั้น
เวลาไปทัวร์คอนเสิร์ตก็เป็นเราเอง
ครับผมก็เป็นของเราแต่ว่าทางบริษัทเขาก็จะช่วย support ตรงเรื่องรถตู้หรือว่าค่าเดินทาง อะไรให้โดยที่ว่าไม่ได้มาหัก
อืม
ค่าคอนเสิร์ตอะไรเลยก็ในน้ำใจบริษัทก็มีให้
โอ้ โหดีมาก
ตรงนี้ใช่มีข้อแม้นิดนึงเวลาไปเล่นที่ไหนก็ขอให้ไปสัมภาษณ์กับ
ขึ้นวิทยุ
วิทยุ เพราะว่ามันก็จะเป็นการส่งผลเขาเรียกว่าในการกระตุ้นยอดเทปด้วย
อืม อืม
สมัยก่อนจะ ซื้อเทป
<chuckles> ใช่
พอเราสัมภาษณ์อย่างเงี้ยเขาจะซื้อเทป
อืม
ก็คือว่า เวลาเราไปสัมภาษณ์เขาก็จะรู้อย่างเงี้ยคนก็ ยอดขายก็จะดีขึ้น
ยุคก่อนคือฟังวิทยุ
ใช่เวลาซื้อมันจะคนถ้าเกิดคนชอบหรือว่าเขารู้เวลาไปสัมภาษณ์วิทยุมันก็จะส่งผลต่อยอดเทป
ยอดเทป
มันก็จะดีขึ้นอะไรเงี้ยไม่เหมือนสมัยนี้สมัยนี้ไม่มียอดเทปแล้ว
ครับ ใช่
ไม่มีเพราะเดี๋ยวนี้ฟังฟรี
ใช่
เป็นยุคของการฟังฟรี
ฟังฟรีเข้า YouTube เข้า
ถูกต้อง
อินเทอร์เน็ตนี่คือฟรีหมด
ทุกอย่างใช่
เราเดินสายมาตลอดระยะเวลานี่น่าจะเป็น20กว่าปีมีงานเพลงเยอะแยะมากมาย
ครับผม
มีเพลงที่แต่งขึ้นมาร้องคู่กับคนอื่นก็มีนะผมเห็นมีสาวเชียงใหม่
ใช่
ใช่ไหมฮะสาวเชียงใหม่หนุ่มหาดใหญ่อะไรเนี่ย
ใช่ใช่ สาวเชียงใหม่ใช่
ก็มีอีกรักเขาทำไม
รักเขาทำไมเพลงนี้มันจริงๆแล้วมันเป็นเพลงในอัลบั้มชุดพิเศษนะครับเพลงที่ผมรักเป็นเพลงการงาน นำเพลงเก่ามา cover ใหม่
ครับ
ตอนนั้นก็เป็นเพลงนี้เป็นเพลงที่เขียนโดยพี่สมหวังอนุศักดิ์เสถียร
ครับ
นะครับก็รู้สึกชอบเพลงนี้
อืม
เพราะ พี่สมหวังนี่เป็นคนที่ เขาเรียกว่าเป็นไอดอลในการเขียนเพลงอยู่แล้วเพราะคน
อ๋อ
นี้เป็นคนที่เขียนเพลงดีมากแล้วก็ชอบมากอย่างเพลงบัวแล้งน้ำหรือว่าอะไรหลายๆเพลงเขาเป็นคนเขียน
ครับ เราชอบ อ๋อ
เขาเขียนเพลงได้ดีมากแล้วสละสลวยเมโลดี้มันละมุนละไมด้วย
ครับ อืม ครับ
เฮ้ยเรื่องราวดีแบบเรื่องราวอะไรมันเป็นแบบมันเห็นภาพเลย
ครับ
ก็เลย นำมาร้องเพลงนี้นำมา cover แล้วก็เป็นที่รู้จักของแฟนเพลงแล้วก็ชื่นชอบกันด้วยมันเป็นเรื่องของชีวิตนะ
อืม ใช่ ใช่ ครับ
เป็นกีตาร์ง่ายๆเลยไม่ได้มีอะไรมากมายเลยก็กีตาร์2ลาย
อา ครับ
แล้วก็ร้องแค่นั้นเองไม่มีดนตรีไม่มีกลองไม่มีเบสไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
แบบกีตาร์โปร่งเพียวๆเลยใช่
อะคูสติกเลย
และคนก็ชอบกัน
อืม
คนก็ชอบกันถ้ามันคงจะเขาเรียกว่าเรื่องราวอะนะเรื่องราวแล้วก็ดนตรีที่ใสสะอาด
ครับ ปัจจุบันนี้ยังเขียนเพลงอยู่เรื่อยๆไหมครับ
ก็เขียนอยู่ครับแต่ว่าก็ไม่ได้เขียน เยอะมากเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราก็ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้บุกในการทำงานเพลงแล้วเพราะรูปแบบของการทำงานเพลงเนี่ยมันเปลี่ยนไป
อืม ครับ
การนำเสนอหรืออะไรต่างๆเนี่ยบริษัทเพลงอะไรก็ปิดตัวกันไปหมดแล้ว
อืม
เพราะรูปแบบมันคือมันเวลาเราทำงานไม่มีเขาเรียกว่า ไม่มีใครมา support เราเหมือนกับบริษัทสมัยก่อนเขาจะมีสื่อมีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเดี๋ยวนี้ถ้าทำก็ต้องลงไปใน
ครับ ครับ
YouTube อย่างเงี้ย
อืม
ก็บางทีก็ ถ้ามีเวลามีโอกาสก็ทำ
ก็ยังมีเพลงอยู่
ก็มีแต่ว่าไม่ได้ทำถี่หรือว่าบุก
ครับ
อะไรนะครับ
ส่วนใหญ่เราก็จะไปทัวร์คอนเสิร์ตไป
ใช่แต่ว่าเรื่องคอนเสิร์ตเนี่ยก็ยังมีคนติดต่อมาก็คือว่ายังมีงานเล่นอยู่เพราะว่า
จัดงาน
แฟนเพลง ไอ้นี่เป็นสิ่งที่ดีใจนะคือเขาไม่ลืม
ยังให้การต้อนรับอยู่ ไม่ลืมเรา
ใช่เขาไม่ลืมเลยไม่ลืมแล้วก็เพลงเราทุกวันนี้คนก็ยังร้องกันอยู่ทั้งคาราโอเกะทั้งอะไรเขายังเล่นยังร้องร้านอาหารก็ยังเล่นยังร้องอยู่แบบไม่ลืมเลยอ่ะ
<chuckles> ใช่ใช่ ครับ
ก็เนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ตื้นตันใจที่สุด
มันไม่ง่ายนะฮะการที่จะสร้างเพลงสักหนึ่งเพลงให้ที่ติด
ใช่ใช่ใช่ แสดงว่าคือเพลงมันเข้าไปอยู่ในหัวใจเขาอะไรเงี้ย
ใช่
มันก็อยู่คู่กับวงการมาตลอดอย่างเงี้ยเราก็ ปลาบปลื้มเนี่ยชีวิตการทำดนตรีเนี่ยสิ่งนี้คือสิ่งที่เราภาคภูมิใจแล้วก็ดีใจที่สุดแล้ว
เป็น ยุคปัจจุบันถ้ามีคนรุ่นใหม่ที่เขาสนใจเอ๊ผมหรือหนูอยากจะเรียนดนตรีอยากเล่นดนตรี อยากจะเขียนเพลงแบบพี่ยิวเขาบ้างเราจะมีวิธีมีแนวคิดยังไงที่จะให้กับน้องๆครับ
มัน คนที่เขียนเพลงนะอันดับแรกเลยต้องมีพื้นฐาน ที่ดีนะต้องมีพื้นฐานในด้านดนตรีด้วยมันจะถึงจะ
อืม
ได้คิดได้ง่ายกว่าการฟังเพลงจากศิลปินที่ชื่นชอบ หรือการอ่านหนังสือ หรือการเขาเรียกว่า จดจำในสิ่งที่ดีๆในเพลงอะนะสำนวนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่หรือเรื่องในเรื่องของเมโลดี้ก็เหมือนเช่นกันถ้ากีตาร์เครื่องดนตรีอะมันได้ในเรื่องของเมโลดี้ในการหาเมโลดี้หนังสือ
ครับ ครับ อืม
ช่วยเราในเรื่องของการค้นหาคำหรือสำนวน
ครับ
แล้วก็เรื่องราวนี่มาจากที่เราเขาเรียกว่าเอาดูศิลปินที่ดังๆอ่ะ
อืม
ที่เราชื่นชอบอ่ะ
ครับ
มาเป็นแบบอย่างว่าทำไมลองมาวิเคราะห์ดูว่าทำไมเพลงนี้ถึงดังนะทำไมคนถึงชอบ
อ๋อ
อ๋อมันมีจุดเด่นตรงไหนเหรออะไรเงี้ยมาวิเคราะห์
อา ครับ
ก็ลองมาฝึก มัน
คือเหมือนแรงบันดาลใจเป็นกรณีศึกษาด้วย
ก็ต้อง อย่างนั้นมันต้องมี ใช่มันมีอยู่แล้วล่ะแรงบันดาลใจเหมือนเล่นกีตาร์เราก็จะมีศิลปินฝรั่งที่ว่าเป็น
เรา
ไอดอลอะไรเงี้ยเราก็
เราชอบ
ชอบคนนี้เราอยากเล่นแบบเขาอะไรเงี้ยเราอยากฝึกแบบเนี้ย คนนี้เขียนเพลงดีนะเราก็อยากจะฝึกเฮ้ย เสน่ห์เขาอยู่ตรงไหนว่าอยู่ที่เรื่องราวนะอยู่ที่ท่อนแยกหรือท่อนฮุกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อา ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับมันต้องค้นหาครับต้องค้นหา
ถ้าหากว่าใครที่สนใจนะครับ อยากจะเรียนรู้เรื่องดนตรีอยากจะฟังเพลง ยิวคนเขียนเพลงก็มี Facebook นะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นรายละเอียดไว้ให้นะครับเผื่อว่าคุณจะเข้าไปติดตามในแฟนเพจในโปรไฟล์ของยิวคนเขียนเพลง
ครับผม แล้วก็ช่องยูทูบก็มีนะ
ช่อง YouTube ก็มี
มียิวคนเขียนเพลง Official
ครับ
นะครับมีเพลงใหม่ล่าสุดให้ฟังด้วยนะที่นั่นในนั้น
เพลงสงขลา
สงขลายังคอย
ยังคอยนะฮะ
ใช่ในนั้นก็เป็นเพลงที่เขียนเองทำดนตรีเอง
คือทำทุกอย่างมาตลอดเลย
ทุกอย่างครับทุกอย่างแต่ว่าไม่ได้ทำแบบ บ่อยมากเพราะว่ารู้สึกว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยเอื้ออำนวยเหมือนสมัยก่อน
ครับ เป็นเพราะว่าเราเล่นดนตรีได้ด้วย
ใช่ใช่ครับผม
เรา ร้องเพลงได้
เขียนเองร้องเองแล้วก็เรียบเรียงเองบันทึกเสียงเอง
เล่นดนตรีได้ ทำเองหมดเลย
ทุกอย่างทำเองหมด
ยิวคนทำเองทั้งหมด <laughs>
ทั้งหมดเลยยกเว้นตัดต่อภาพเงี้ยให้เพื่อนทำให้ง่ายๆอ่ะเดี๋ยวนี้แต่ก็เป็นเรื่องราวที่ว่ามาจากตัวเรามันเป็นจิตวิญญาณของเรา
ใช่ใช่ครับ ครับ ครับ ยิวคนเขียนเพลงต้องเขียนเพลงทางสงขลาหาดใหญ่ไหมครับ
มันไม่จำเป็นนะจริงๆเพลงที่เป็นเรื่องราวที่อื่นก็มีเพียงแต่ว่า เราชีวิตเราอยู่ที่นี่เยอะบางทีเราไปเจอโน้นเจอนี้ก็อยากจะเขียน
ถ่ายทอดออกมา
อะไรอย่างเงี้ยบางทีมันสถานที่คือผมเป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับสถานที่บางทีเราฟังเพลงสากลอะมากสมัยก่อนตอนเด็กชอบฟังเพลงสากลอย่างมีเพลงซานฟรานซิสโก
อืม ครับ อ่า
มีเพลง
คือเขาพูดถึงสถานที่
เมสซาชูเซตส์อะไรเงี้ยใช่ไหม
อ๋อ เออ
มันเป็นชื่อสถานที่พอมีสถานที่เนี่ยมันทำให้ภาพชัด
อ๋อ
ภาพมันชัดขึ้นคือมัน get ง่าย
ไอ้นี่ไอเดียนี่ดีไอ้นี่ดี
ใช่มัน get ง่ายทุกสถานที่มันมีความทรงจำมันมี
เหมือนเชียงรายล้ำลึก
ถูกต้องมันมีความทรงจำทุกสถานที่
อืมครับ
คือเราเวลาเราไปสัมผัสอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้ว่าเอ้ยจะต้องทำแบบนี้ตลอดอย่างเงี้ยบางทีเราไปเจอสถานการณ์ที่มันเป็นเรื่องราวเป็นอะไรอย่างอื่นเราก็เขียน
มันเป็นไอเดียหนึ่งนะฮะเป็นไอเดียหนึ่งที่สร้างแรงบันดาลใจในการแต่งเพลงได้นะครับคุณยิวเขียนเพลงจากประสบการณ์ตัวเองทั้งหมดเลยไหมครับหรือว่าเป็นมาจากจินตนาการหรือ
ได้ ใช่ จากจินตนาการบ้างจากอะไรด้วยจริงๆเหมือนเพลงสงขลายังคอยก็มันก็มาจากจินตนาการเพราะว่ามันก็ไม่ได้มาจากชีวิตผมเพราะผมไม่ได้เป็นคนที่ปากไม่ได้อยู่ปากลอ
อ่า
บ้านไม่ได้อยู่ท้องไร่ท้องนาเพียงแต่ผมไปที่นั่นบ่อยเพราะผมชอบไปตกปลาเมื่อก่อน
อ่า
พอไปตกปลาบ่อยแล้วก็มันมีอยู่ปีหนึ่งตอนนั้นน่ะ
อ๋อ
มันแล้งมากที่แถวแถวม่วงงามปากลอ
ครับ ครับครับครับ
แล้งมากมีแต่นามีแต่โหนด
ครับ
แล้วก็ น้ำที่ว่าเคยไปตกปลาตกอะไรเนี่ยมันแห้งหมดเลยเรารู้สึกอ้างว้างตามบ้านคนก็จะมีแต่คนแก่กับเด็กเล็กๆคนหนุ่มคนสาวไปอยู่ในเมืองหมด
อืม อืม
มันรู้สึกว่าเงียบเหงาก็เลย
เกิดแรงบันดาลใจ
กลับมาเขียนขึ้นมาเพลงนี้เลย
วันนี้ต้องขอบคุณคุณยิวมากเลยนะครับที่ให้ไอเดียผมด้วยผม
ครับผม
ได้แรงบันดาลใจและก็คิดว่าน้องๆที่ดูอยู่ด้านดนตรีคงจะได้แรงบันดาลใจจากพี่ยิวของเราด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม
ครับผม
ขอบคุณมากครับคุณผู้ชมครับวันนี้มิสเตอร์มอร์แกนต้องลาไปก่อนนะฮะขอบคุณทุกชีวิตครับ บ๊ายบาย
วอนขอวอนพระจงคุ้มครอง ให้เราทั้งสองกลับมารักกันอีกคน